ไล่
น่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เบื่อได้อีก
ยุ่งกดปอง
แม่ยุ่งกดฟอง
ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นบ่เบื่อได้ดิยุ่งหยังคะ
ยุ่งกดปองนะลง
กดฟองลูกป้า
เออยุ่งกดปอง
ยุกกดฟองนี่กดฟอง
มาเกิดจากยุงก้นปล่องนะคะ
ยุงไล่มันไข้เลือดออก
อ่าถ้าเป็นยุงลายนะไข้เลือดออกแม่เพิ่นหูดีนะคะ
กิโลไม่ใช่ มันกักโวโวโวมากบอก
เอาให้ให้แม่ให้แม่ลองอธิบายจากรูปนี้บ้างนะคะว่ารูปนี้เขาเอาอีหยังคะเขาเห็นเกี่ยวกับอีหยังคะ
ว่าเบื้องไหลแม่ฮะ
ที่ที่ห้าเบิ่งอ่ะเบิ่งจากรูปใหญ่นี่เนาะค่ะ
ว่าเบื้องพ่อใหญ่ฮะ
อ้าวอ่าเบิ่งจากรูปนี้ค่ะรูปนี้เขาเห็นอีหยังนี่เนาะค่ะเขาเห็น
อ่านเป็น
ให้ได้เบิ่งโลด
หยังเนาะค่ะ รูปใหญ่ๆนี่
จุดยากันยุง
ตัวนี้นอนยังไงคะ
กลางมุ้ง
ตรงกลางโมงมันเหรอคะนี่ยังคะรูปนี่
เอาป้าทายากันยุง
ถ้ายากันยุง
อ้าวนี่ถ้ายากันยุงแล้วนี่ล่ะคะ
ทายากันยุง
อันนี้ใส่เสื้อแขนยาว
ใส่เสื้อ
อ่าใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดมันเหรอคะ
ขายาว
ของขนาด
ลาเฮ็ดหยังอีกนี่คะ
จุดยากันยุง
อ่าทั้งหมดนี่เป็นวิธีหยังนี่คะ
ป้องกัน
ป้องกันไข้มาลาเรีย
อ่า
ป้องกันไข้มาลาเรีย
อ่ามาในถามป้องกันไข้มาเรียเฮ็ดหยังเนี่ยคะ เฮ็ดจังไหนเนี่ย
กลางโมงกลางมุงทายากันยุง
กลางโมงเฮ็ดหยังอีกคะ ทายากันยุงเอาคนอื่นตอบแนวมุมนั้นเนี่ยค่ะ
ใส่สูงข้าวยาวสูงข้าวยาว
อ่าใส่เสื้อผ้าที่มันมิดชิดป้องกันยุงเนาะป้องกันอีกวิธีหนึ่งเฮ็ดจังไหนคะนอนกลางมุ้งไปแล้วจุดยากันยุงไปแล้วทายากันยุงไปแล้วใส่เสื้อไปแล้วเฮ็ดหยังอีกคะ
จุดยากันยุง
น้ำที่มันขังไว้นะก็อย่าเทถิ่มน้ำก็เทถิ่มให้เบิด
ค่ะ กะนอนในบ้านกับปิดปิดบ้านนะคะปิดบ้าน
ปิด
อันนี้เป็นวิธีป้องกันมัน อ่าอันนี้เขาทายา
ถ้าไปฆ่ากินเอาก็ได้
ทายากันยุง จุดยากันยุง
ให้พ่อให้มันก็ป้อม
ยายากินป้องกันยุงมีอยู่บ่คะ
นี่ครับ
บ่มีนะคะ
กินยากันยุงก็ตายเลยครับ
เบิดแหละ
อีกวิธีหนึ่งที่ทางการเพิ่นออกมาซอยเวลาออกมาในพื้นที่เฮาเพิ่นเฮ็ดจังไดคะเพิ่นมาในหมู่บ้านเพิ่นมาซุบยาเป็นบ่คะชุบหมู่เป็นบ่เอา
สุกมุง
ค่ะชุบหมู่ก็ป้องกันอีกเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็คือมันมากัดยามใดคะยุงก้นปล่อง
เวลาสนแรงสนง่ายครับ
สนแรงสนง่ายยามมื้อเช้า
คนแรกคนง่ายนี่แหละ
ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง
แล้วก็สี่โมง
อ่าสมมุติว่ามันมากัดยามร้อนหรือยามเย็นคะ
ยามเย็น
ยาม
ยามเย็นเนาะอุณหภูมิอากาศเย็นๆเนาะยุงก้นปล่องมากัด
ยามพ้นสิอยากตกขนาดยามพ้นนี่หลาย
อ่า ถ้าอากาศเย็นๆเนาะยุงก้นปล่องสิอยากกัดนะคะไม่ว่าหมายถึงว่าสิเป็นยามมื้อแลงหรือว่าเป็นยามมื้อเช้านะคะ
แม่ ยามมื้อแรงนี่มันเอาดิ
สมัยตะกี้ยาม
ยามมาเช้าก็กัด
ค่ะสมัยสมัยตะกี้ยามเพิ่นบ่อยากให้ยุงก้นปล่องกัดเพิ่นพากันเฮ็ดจังไดคะเฮ็ดให้ตัวร้อนจังไดคะ
มือก็กระก้างไฟโอ้โห
ค่ะเพิ่นดังไฟ
ให้กูก็แตะเลย
ดังไฟใส่ดังไฟแล้วเห็นกัด
ดังไฟโอด เพราะว่ายุงก้นปล่องนี่คือเป็นยุงที่มักอากาศชื้นอากาศเย็น
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันเจอแดดเจอหยังนี่มันมันตายอยู่บ่คะ
ตาย
ตายเนาะค่ะส่วนใหญ่เจอมันอยู่ในอยู่ไสคะยุงก้นปล่องนี่ส่วนใหญ่มันอยู่ไสคะ
สุดดำๆครับ
มันมักจะอยู่เนี่ยมันในยอดกล้วย
มันอยู่ในโฮมใหม่นี่แหละ
อยู่ในป่าในภู
ในป่าในยอดกล้วยนี่ไปเบิ่งโลดยอดกล้วยนี่
ในเขาใน ในหมอนที่อากาศชื้นนะคะ
มีโลด
มองมันเป็น
ต้นกล้วยเด้
เออต้นกล้วยมัน
เย็นๆซื่อ
จ้าเย็นเย็นชื้น
ห่อห่อให้
ๆแล้วก็กกใหม่
เก่งมัน
เออ
ใหญ่ๆ
จ้าพวกใหม่ใหญ่เย็นชื้น
กกใหม่ใหญ่นี่สำคัญ
ค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเคย จับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับไอ้หน่วยน้ำไอ้หน่วย น้ำโรคติดต่อโดยแมลงนี่นะคะหน่วยงานเพิ่นเพิ่นจับยุงก้นปล่องนี่เข้าไปในเมืองเพื่อจะไปวิจัยนี่บ่ทันถึงเครื่องทางนี่มันตายเบิดแล้วเพราะว่าอุณหภูมิเปลี่ยน
ตายแล้วถือหอนๆนี่ตายโลด
ค่ะ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนมันจะตายเนาะค่ะยุงก้นปล่องฉะนั้นจะเจอแต่อยู่ในป่าในเขา
ตายโลดมันอยู่โอ้ย
แต่สมัยตะกี้เพิ่นเลยเอิ้นว่ายุงอิหยังก่อนเพิ่นเพิ่นเอิ้นไข่อิหยังก่อนไข่อิหยังก่อนตะกี้
ยอดกล้วยมันไปห่อนั่นครับ ก็ดีนะ งานโลด
เออเพิ่นเอิ้นไข่ป่าเพราะว่าส่วนใหญ่เจอในป่าแม่นบ่คะ
เออ
เพราะโดยธรรมชาติแล้วยุงก้นปล่องจะบ่ไปอยู่ในเมืองหรือว่าอุณหภูมิร้อน อุณหภูมิร้อนค่ะมันต้องอยู่ในอากาศเย็นชื้น
แล้วมานอน แล้วพ่อตาบอกพ่อมันจดสู่
เกิดจากยุงก้นปล่องบานี้
นั่นมาอะไรก็
ยามพี่น้องเป็นพี่น้องไปรักษาอยู่ไสล่ะคะ
ไปมาอะไรก็
ไปซีเมืองใหม่มาค่ะมีจุดตรวจอยู่นี่ตรวจบ่ได้บ่คะ
ไม่แต่อยู่น้ำแทงที่เมืองใหม่
อยู่เมืองคามกับน้ำแทง
อืม มีแต่หมองตรวจอยู่น่ะมูลค้ามกับน้ำแทงอนามัยบ้านเฮาตรวจบ่ได้
บ่หันมา
บ่ได้ครับ
มีตะกี้มีอยู่
ที่มาอยู่
แต่ก่อนมีอยู่ครับเดี๋ยวนี้มันตรวจ
ตะกี้มีเพิ่นยบ
ปีหัน
บ่ได้
เพิ่นยบไปแล้วเนาะค่ะหน่วยตรวจ
เจ้าของหูจักแล้วถือของไข่มาเรียหูจักโลด
เออห้า ห้าเฮา
หูจักติดกันกับไข่ธรรมดาขนาด
จ้า
มันไข้
จ้า
จักได้สันคือแม่
ธรรมดาที่บ่กล้า
หูจักโลดในเจ้าของไข่นี่
ลูกเขาบ่เคยขายเขาก็บ่จัก
เป็นแม่เรียหูจักโลดกวาดได้ดีๆได้ๆโลดแถวนี่กวาดเบิดโลดนี่
เคยไข้แล้วนี่ แน่ ผ่านเลย
นี่
แต่ว่าก่อนที่หมอเพิ่นจะจ่ายยาเพิ่นต้องเฮ็ดจังไดก่อนคะ
นี่มือนี่ยังนี่ เจาะเลือดตัว
เจาะเลือด
เจาะเลือด
คือว่ามันสามารถตรวจหาเชื้อได้หรือว่าหูได้ว่าเป็นไข้มาลาเรียต้องตรวจ
อ่านไปเลยเนี่ย
นางเอ้ยนาง
เลือดเท่านั้นนะคะ
ตรวจเลือด
นาง
ถ้าถ้าว่าพ่อที่เคยชินน่ะแม่นอยู่เฮาหูอยู่แต่ว่า
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นก็บ่ได้ยอมรับเนาะว่าเฮาหูว่าเป็นมาลาเรียเพิ่นจะให้ยาแต่เพิ่นต้องตรวจเลือด
เอาแล้วบัดนี้
ก็เจาะเลือดคือ
ไปหามัน
ค่ะต้องต้องเจาะเลือดเบิดแล้วก็เพิ่นยืนยันว่าเป็นไข้มาลาเรียแล้วเพิ่นจะจ่ายยา
เก่า ครับ ครับ
ยาตอนนี้มาลาเรียมียารักษาหรือยังคะ
มี
มีนะคะกินยาแล้วหาย
นี่
หายขาดได้ถ้ากินยาครบเด้
หาย
หายได้แต่ถ้ากินยาเบิด
ค่ะกินยาให้
ไป
ถ้ากินบ่เบิดกลับมาอีกคือเก่าหนักหนาอีก
ครบ จ้า
เพิ่งหายขาดกินที่แรกก็บ่ได้เป็นตาอยู่หูก็บ่ได้ยินหยัง
มียารักษาแล้ว
เที่ยวเลยไหมฮะ
หูหนวกตัวคือยามาเรีย
ซักลงเลยวะคะกินยาเสร็จแล้ว
เออหูหนวกโลด
แห้งแห้งหูหนวก
บ่ได้ยินหยัง
แห้งสั้นแห้งกว่าเก่า
เอาจนเป็นชักถ้าละช่วงหาช่วงเลย
เออ
จ้าวันนี้จ้องวันนี้ล้างจากนั้นมันจ้องดีขึ้นแม่นบ่คะ
โอ้ยพอแล้วสี่เทื่อแล้วจะเป็นอยู่เว้ยเป็นตาตาย
ถ้ากินยาครบมันหายขาดได้แต่ว่ามีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกอยู่บ่คะ
เป็นแต่ว่าหึง
เป็นแล้ว
เป็นเป็นอยู่บ่คะหมู่นั้นเป็นอีกเพราะว่าปัญหาหลักของเฮาตอนนี้ตัวเฮามาเฮ็ดงานเกี่ยวกับไข้มาลาเรียนี่ปัญหามันคือหยังที่พี่น้องเฮาคิดว่าคือหยังคะ
ก็เป็น
ปัญหาของมันคือต้องมาเฮ็ด
เป็นมาลาเรีย
คิดว่ามันเกิดจากหยัง
เป็นตาตายอยู่ได
เกิดจากโยกนี่แหละ
ค่ะแล้วบัดนี้คิดว่ามันเป็นเป็นจังไหนมันคือได้ต้องมาเฮ็ดงานอยู่เรื่อยๆหมายถึงว่ามันเกิดจากอิหยังนะคะปัญหา
มันแพร่ระบาดดูนี่แหละ
อืมเป็นระบาดเป็นระบาดแล้วกินยาส่วนใหญ่กินยาครบอยู่บ่คะ
ส่วนมากบ่ค่อยกินซะนะ
จ้ากินยาบ่ครบเนาะ
กินยาผู้ครบก็ครบผู้บ่ครบก็บ่ครบ
ค่ะ
ส่วนมากบ่ครบหลาย
ปัญปัญหาหลักตอนนี้ที่เฮาเจออยู่บ้านเฮาเนี่ยคือกินยาบ่ครบแล้วว่าที่นี่เกิดการดื้อยาตอนนี้ยาฆ่ามาลาเรียน่ะมีแต่ว่าใส่ละบางเทื่อบ่ได้ผลถามว่าเป็นหยังคือบ่ได้ผลเพราะว่ามันดื้อยา ถามว่าเป็นหยังคือดื้อยา
ตกเด้ อ
เห็นเพิ่นเว้ามื้อเช้านี่ว่าเพิ่นกินยาเป็นจังไดก่อนคนน่ะกินยาเบิดอยู่บ่คะ
กินยาบ่เบิด
กินยาบ่เบิดเศร้าพอเฮากินยาบ่เบิดปุ๊บเฮาเศร้าบัดนี้เชื้อมาเรีย
มาพี่มาพี่มาพี่
มันก็ขึ้นมาเลย เพราะมันยังนี่มันมันมันบ่ทันเบิดเด้
จ้าบาดนี้มันเรียนรู้ว่ายาตัวนี้เข้าไปแล้วขามันบ่ได้มันแค่สลบบาดนี้พอมันฟื้นขึ้นมา
มันฟื้นใหม่
มันฟื้นขึ้นมาแล้วมันแข็งแรงกว่าเก่าบ่คะ
แข็งแรงกว่าเก่า
แข็งแรงกว่าเก่าบัดนี้เอายาตัวเก่าไปกินมันตายอยู่บ่
บ่ตาย
บ่ตายบัดนี้มีปัญหาว่าเทื่อต่อไปหันไปกินยาตัวเก่าถึงกินยาเบิดแต่ว่าเป็นเป็นอยู่บ่คะ
มันไม่ปรุง
ถึงเราสิกินยาเบิดแต่ว่ามันจะบ่หายแต่ตอนนี้เพราะว่าเขาเกิดเกิดอาการแบบแรกเขาเอิ้นว่าอาการหยังคะอสมเขาเอิ้นอาการหยังคะแบบ
มันดื้อยา
ค่ะเขาเกิดว่าดื้อยา ตอนนี้ปัญหาของประเทศไทยเขาเพิ่งเจอเชื้อดื้อยา
เออ
มียารักษาแต่เชื้อมันดื้อยา
อสมก็ดังลี
แนวกินบ่เบิด
จ้า
มันคนก็มันมี
เกิดการดื้อยา
ลบไปอยู่ห่างลบไปมองเก่า
เชื้อเชื้อที่ที่ดื้อยาคือเชื้อ พี เอฟ นะคะที่เจอหลายสุดในประเทศไทยคือ พี เอฟ คือฟาซิปาร่า
ไข่แน่แล้วก็ต้องกิน
ก็เลยเป็นโครงการที่ต้องเฮ็ดกับกับ พี เอฟ เพราะว่าเขาดื้อยามีมีหลายคนนะคะตอนนี้ที่ที่มาดื้อยาแล้วที่นี้แนวทางแก้ไขเป็นอสมที่จะต้องมาตอกย้ำพี่น้องว่าต้องกินยาให้ครบ และวันนี้ความรู้จะต้องสร้างอาสาสมัครค่ะที่ว่าพี่น้องเขาเป็นอาสาสมัครที่ที่ที่ทางองค์กรสามารถต้องไปตามกินยาให้ครบ ค่ะให้กินให้ครบทุกมื้อนะ
ล่างก้นนี่กินบ่เบิดเชืองเขาไว้คืนเช็
บ่ได้นะคะ
อสมบ่เบิด
จ้าแบบนี้อสมเฮาต้องไปหอนเฮือนบ่คะ
หอดเฮือน
ต้องไปหอนเฮือนแล้วต้องไปเบิ่งตอนเพิ่นกินน่ะแม่นบ่คะต้องนั่งเฝ้าเลยค่ะเพราะว่าผู้นั้นคนว่ากินแล้วแต่ว่าโรคฟองก็มีเลยค่ะ
ยายสอนลงพงแน่นอน
เออ
ส่วนมากเป็นหินแหละครับ
เอาแบบนี้จะมาพูด
โอ้แท้นะยายสอน
จะมาพูดใครบ่กินก็สมอกิน
ยาหลายเม็ดบ่คะยาไขมาเรียหลายเม็ดบ่
หลายค่ะ
ประมาณเจ็ดเม็ดมันบ่เพิ่นให้กำกำหนึ่งเนาะบายคนละคนใส่ปากไปสองเม็ดอีกห้าเม็ดลง
บ่แม่น้อยเด้อเจ้า
จ้ะ กินบ่
ละลายก็กินเบิดแม่
กินใส่มือได้จังเบิด
เศร้าเลย
อะไรจะของเอาจนเบิดจะของนี่
เพราะว่าบ้านเฮานี่มีอสมอยู่แม่นบ่คะ
มีอยู่ค่ะ
มีแล้วก็อสมเกี่ยวกับมาลาเรียเขามีอยู่คะที่ขึ้นกับมูลนิธิรักษ์ไทยอะค่ะมีอยู่ค่ะอาสาสมัครที่หมู่บ้านที่น้องเพิ่นประสานไว้จัดตั้งไว้นะคะ
กับมีแม่อสมอ
เออ
กับแม่อสมเด้ไปแม่ได้หมู่บ้านเฮาเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนไข้นี่ตอนนี้มีอยู่บ่คะที่เป็นลาวไข้เป็นป่วยมาลาเรีย
บ่ค่ะ
แต่ว่าไข้แล้วเศร้า
มีผู้นึงแต่ว่ารักษาหายแหละ
รักษาหายแล้วนะคะ
คนเราขายเรื่อง
มาที่นี้เขาไข้จริงๆเขาได้มาหาแม่อยู่บ่คะ
เป็นมาลาเรีย
เขาได้มาหาแม่อยู่บ่คะมาปรึกษา
อยู่กับแม่ได้แล้ว
โอ้เขาอยู่เพื่อนเดียวแม่บ่คะ
ให้องค์ตรงใจ
อืมหายแล้วเป็นบ่คะตอนนี้เราอยู่ไส
เขาโชว์นี่บ้านนี่นะคะไปเห็นเบียร์เห็นงาน
ไม่ค่ะมาบอกเพิ่น
มีคนหนึงคือว่าถ้าสมมติว่าถ้ามีเคสแบบนี้อยากให้แม่ได้
เอา